ครับ เอ็มบัปเป้โชว์ลูกนี้ เข้าไหม โอ้โห ประธานเป้ยิงไงเข้ากว่าลูกเนี่ย ไม่มีมุมยิงว่ะ ปั่นโชว์ไปแล้วกันหนึ่งที นี่ ตักไปครับลูกนี้ มากับสวัสดีคลิปนี้อีกเช่นเคยนะวันนี้นำทีมโดยประธานเป้เทน13นะครับเม็ดส้มตัวนี้เพิ่งจัดมาสดๆร้อนๆเอาองลีไป turn นะครับแล้วก็ซื้อประธานเป้มาเลย ตอนนี้ก็700,000 750,000 750,000 750,000กำลังดีอีกกี่วันวะเมื่อกี้14ป่ะ14หรือ15วันนี่แหละคนดู ทีมเราก็ค่อนข้างสวยครับ101 101 99ขาดแค่กองหลังถ้าเป็นเม็ด ตอนนี้ ด้วยความว่าผมโชคดีด้วยคนดูตีเม็ดแดงติด3ตัวนำทีมโดยประธานเป้คนดีคนเดิมของเรานั่นครับนี่ เพื่อเขาจะเล่นลูกโยนนี่สวย กองหลังเราค่อนข้างฉลาด ไม่เอาดีกว่าไม่ไป เล่นในแผน 4-3 holding ครับแผน 4-3 holding ก็เป็นแผนที่ ชนะ attack นะ แต่เราต้องใจเย็นหน่อยนิดนึง ขอลองก่อน อันนี้คือการทักทายนะครับการทักทายโกว่าโกยังมีตัวตนอยู่หรือเปล่าถ้ายังมีก็คือว่าสุดยอด เปิดตีมงโอ้โหให้โกนี้มันโกจับให้ฝรั่งเศสเมื่อคืนหรือเปล่าวะ เมื่อคืนใครพลาดใครได้ดูหรือเปล่าได้ดูปะมันอ่ะคนดูเมื่อวานมันมาก ฝรั่งเศสเจอสเปนครับจาก เฮ้ยฟาวอะไรอ่ะจาน ผมงงการให้ฟาวเกมนี้มากเลย ให้แปลกๆว่าคนดู ไอ้บทจะฟาวก็ไม่ฟาว ไอ้ที่ไม่น่าฟาวก็ฟาว เราต้องระวังครับ สวย โอ้ยถ้าเขาหลอกมานิดหนึ่งนะไม่เหลือนะโกเมื่อกี้นะ ฟิมปงมาฟิมปงมา หลอกฟิมปงไปหนึ่งทีประธานเป้ กระชากโชว์ฟิมปงอ่ะเฮ้ยไม่ติดทำไมไม่ติดอ่ะ ไปเล่นแค่ต่อ โอ้โห ถ้ายิงไม่เข้านะหามากเลยดูผมจะบ่นมากเลยนะ ดูดิเมื่อกี้อ่ะ มันปล่อยบอลมาแล้วแบบจริงๆอะผมให้เบอร์ดิงแฮมไปเมื่อกี้คิดว่าเบอร์ดิงแฮมจะเอาดูดิ มาครับ ส่งมาปุ๊บแฮมเบอร์ดิงแฮมวิ่งทำไปหลอกเฉยเลยยังดีนะมีเดมเบเล่ซ้อนอยู่ เดมเบเล่การนี้ก็เด็ดเร็วนะครับอาจจะเกี่ยวกับเม็ดส้มด้วยแหละคนดู เอา ไปใส่ระบาดนี่ สู้ๆเขาก็ออกไปแล้ว รีบไปไหนอาจารย์ไม่อยู่เล่นด้วยกันก่อนเหรอ โอ้โห แล้วก็ประมาทบอทไม่ได้บอกเลย มาครับประธานเป้ ชื่อเว็บ เฮ้ย ไม่มีทางให้ประธานเป้วิ่งเลยเหรอ โอ้ประธานเป้อยู่ปีกอย่างเดียวเลยวะ ไหนประธานเป้ผมอยากปั้นประธานเป้ โอ้โห ประธานเป้หลอกใช้หลอกขวางยิงได้ซ้าย ซ้ายสี่ขวาห้านี่ก็ไม่มีผลนะครับคือแต่ถ้าดีใจแบบถ้าเป็นอากาศอ่อนนั้นน่าจะเฟี้ยวอันนี้น่าจะเฟี้ยว ครับ ดูยิงแบบตักๆเหมือนจะตักๆมานิดนึง เกมนี้ไม่จบแค่นี้หรอกประธานเป้บอกนะครับ โอ้ยเดี๋ยวไปโชว์ศักยภาพของหน้าผมก่อน สวัสดีประธานเป้ดักบอล เฮ้ยส่งผิด ไม่น่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเปลี่ยนจากเบอร์นิ่งแฮมเมื่อกี้เป็นพวกปีกอย่างเงี้ยก็น่าจะมีสิทธิ์อยู่นะครับ ขอลองก่อนวุ้ยถ้าเฉลบนะ จริงๆพอเราอัพเป็นการยิงหนักใช่ไหมคนดูมันไม่จำเป็นต้อง power shoot ตลอดก็ได้นะครับมันก็ ยิงนอกกรอบเข้านะคนดูจริงๆเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่งถ้ามันมีโอกาสนะ ยิงนอกกรอบก็มีสิทธิ์เข้าไม่จำเป็นต้องใช้ power shoot ตลอดไปให้เสมอไปนะครับ สมมติตามมา ไหนก็หน้าเราอะ ไปไหนอะนี่เหรอ เนี่ยพอมันคนเยอะอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีมุมยิงว่ะ อ่ะปั่นโชว์ไปแล้วกันหนึ่งที นี่ ตักไปครับลูกนี้ ปั่นก็แรงนะคนดูแต่ถ้ายิง power shoot นี่ต้องกะระยะด้วยนะครับว่าพอมัน อัพยิงแรงเต็มเงี้ยมัน ถ้าจะเอา power shoot เต็มหลอดนี่ต้องแบบ เกือบครึ่งสนามนะครับถึงจะไม่ข้ามคานนะ ลูกนี้ก็ตักไปสวยๆมา สามชูแล้วสามชูแล้ว พอเราเล่นแผนพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ขนาดนั้นนะครับ เราเน้นดักหนักทางบอลเอา อาจจะเกี่ยวกับผมเล่นกับบอทปะเนี่ย ประธานเป็นโชว์ โอ้ยวิ่งผิดเหลี่ยม ดักบอลอย่างสวยมากเมื่อกี้ พยายามเมื่อกี้เขาเล่นแผนอะไรผมไม่ได้สังเกตว่ะ ได้แท็กเหรอไม่รู้ ต่อบอลครับต่อบอลไปต่อบอลมาเดี๋ยวนักเตะก็วิ่งหาทางเอง ไหมพอวิ่งช่องเราก็แทงช่องนี้ ปั๊บ เดี๋ยวพาวชุด เฮ้ยอะไรอ่ะลูกนี้ อาจจะลกนิดหนึ่งนะครับกดดันตัวเองไปนิดนึง เสียมาเลยกูลูกนี้ เฮ้ย โอ้โหต้องให้ว่ะ ราฟาเอลเลอา การ์ดนี้ก็ยังเฉยๆนะคนดูแต่ถ้าเป็นแบบ การ์ดตัวใหม่ไอการ์ดอะไรนะการ์ดตำนานปะ แต่คนละการ์ดกับไอ้บอลยูโรนะคนดูอีกการ์ดหนึ่ง ที่เก่งๆเลยไอ้นั่นวิ่งเร็วแบบ โหคิดว่า เวฟกับรถพ่วงอ่ะฟิปงผมเป็นรถพ่วงเลย มันวิ่งเร็วมากกระช่างแบบ เวอร์ แต่ผมรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ย ที่ผมขายอองลีออกเพราะว่ามันเนี่ยอองลีมันวิ่งเร็วสู้เอ็มบัปเป้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่อองลีสิ ใช่ปะ มันคืออองลีหรืออะไรวะผมลืมว่ะ เฮ้ยมันชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะตำนานฝรั่งเศสอะปีกซ้ายอะมาดู ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เอ็มบัปเป้โชว์ลูกนี้ เข้าไหม โอ้โห ประธานเป้ยิงไงเข้ากับลูกเนี่ย ไม่น่าเข้าก็เข้าเนาะตักแบบเนี่ย จะบอกแค่นี้ครับพอเป็นซ้ายสี่นี้เราพยายามจะปั่นเต็มหลอดนะครับไม่นั้นนู่นคนดูหลังอัศจรรย์นะบอลไปนู่นเลย มันต้องแบบว่าปั่นแบบเต็มหลอดไม่ได้ถ้าเป็นซ้ายห้าขวาห้านี้เต็มหลอดได้ข้างหลังผมไม่ค่อยซีเรียสเลยนะครับอย่าเป็นซ้ายสามพละ ซ้ายสามเล่นยากมาก กราฟ นะครับทีมก็หน้าตาประมาณนี้ครับตัวสำรองไม่มีเลยเพราะว่าผม ขาย ออก เอาออกไปหมดเลยแล้วก็ตัวอะไรนะ The Boy ก็ออกครับ The Boy CM เพราะว่าเปลี่ยนแผนมาเป็น CDM ไง ไว้ใช้ CDM ไว้เอามาใช้ก็มันก็ไม่ค่อยได้ใช้แผนก็เลยแบบเอาไปเทรดดีกว่าเอาไปขายดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็อย่าลืม ให้อภัยกันด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับสวัสดีครับ